ห้าพฤศจิกา เวลาบ่ายโมงวันนี้ผมตื่นสายไปหน่อยนะครับ เพราะว่าเมื่อคืนดึกมาก ตื่นมาก็เจอน้ำแบบนี้เลย อันนี้อยู่ที่ โมว่าซอยสาม ซอยสามกลายเป็นคลองสามไปแล้วครับ แบบเมื่อคืนที่มีการ ต่อสู้กับน้ำจนสามารถเอาชนะได้ประกาศชัยชนะเมื่อตอนสามทุ่มแต่ว่า ลำพังตัวเครื่องสูบน้ำเนี่ยมันก็มีข้อจำกัดของมัน อาจจะมีปัญหาเช่นอย่างวันนี้ก็สายพานขาด พอขาดน้ำก็เลยเข้ามา มันจะต้องยื้อกันอย่างเงี้ยครับ ส่วนมากเท่าที่เจอเป็นกรณีศึกษาจากหมู่บ้านอื่นๆที่ผ่านมา พอเวลายื้อไม่ไหวน้ำก็จะบุกเข้ามาแล้วก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ อันนี้ก็ก็ตัวใครตัวมัน แต่เราก็เชื่อว่า เพื่อนๆพี่ๆเขาสามารถต่อสู้ได้ <laughs> ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับอยู่กับน้ำต่อไป นี่คือสภาพถนนเส้นเมนนะครับ ผมอยู่หน้าโครงการ คัลเลอร์หนึ่ง ตอนนี้ก็มีการรวมตัวกัน มีลูกบ้านที่รวมประชุมกัน คัลเลอร์ยังแห้งอยู่ แต่โมว่าจมแล้ว เมโทรก็จมแล้ว
สามอยู่ไหนวะเฮ้ยแต่ผมรู้แล้วทำไงไปสามอ่ะผมรู้บล็อก ตรง เห็นนึกซอยที่ซอยซอยที่ขายมาใช่ไหมตรงนั้นน่ะบล็อกแล้วเราก็มีแผนมาที่ยัง
ก็ เดี๋ยวก็รออัปเดตใน Facebook แล้วกันว่าแผนของทาง Color เขาทำอะไรกันยังไงบ้าง
อันนั้นไม่ได้อันนั้นไม่ได้เพราะว่าอันนั้นขอสำนักงานขายเขาเดี๋ยวเดี๋ยวของเราจะมาอีกเก้าเก้าร้อยเดี๋ยวเอาให้
ตอนนี้ก็ทาง Color ก็มีการประชุมกันนะครับ แล้วก็รวมพล แล้วก็เริ่มปฏิบัติงานกันละ จะว่าไปตอนนี้มันจะเริ่มเกิดเกิดโมเดลของแต่ละโครงการแต่ละเฟสขึ้นมา เพื่อช่วยแก้ไขปัญหา ที่ถ้าน้ำที่อยู่ข้างหน้ามันไม่ใช่น้ำเสียนี่คงโอเคนะครับ เพราะว่าบรรยากาศอย่างนี้ก็ดีเหมือนกัน แต่ดูสร้างความเดือดร้อนไม่เบา วันนี้คงไม่ไปที่สะพานนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวเดี๋ยวไปช่วยพี่เขา แบกเบิกอะไรดีกว่าเป็นการกำลัง ผมจะเข้าไปในโมว่า โมว่าข้างหน้าก็มีกระสอบทรายเป็นกำแพงกั้นอยู่ รถที่มาจากข้างนอกก็จะมาหยุดที่หน้าโครงการแล้วข้างในก็จะมีรถอีกที อ่า ดังนั้นใครจอดก็ต้องยกข้ามขึ้นไป ครับ
ไปสโมสรได้ไหมนะ
อ่ะ